นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ การเปิดตัวผลงานชิ้นแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนักแสดงหนุ่มไนกี้ นิธิดลค่ะ เขาหันมารับบทนำในซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิตเลย ไนกี้บอกนะ เป็นนักแสดงก็ต้องเล่นได้ทุกบทบาทค่ะ อย่างเรื่องนี้ค่ะ เส้นลองติจูดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลากผ่านเราก็ประเดิมเป็นคู่วายคู่แรกนะคะ กับนักแสดงวัยรุ่นจากค่ายนาดาวบางกอก ปอนพลวิทย์ค่ะ อย่างที่บอกนี่เป็นงานแรกของไนกี้ในรอบปีนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายงานถูกแคนเซิลแล้วก็ถูกเลื่อนไป เจ้าตัวบอกจิตตกค่ะ เพราะว่าจากคนที่ทำงานทุกวันไม่มีเวลาว่างมาก่อนเลย ก็เกิดความเบื่อนะคะ ที่จะต้องเก็บตัวอยู่ในห้อง แถมได้ยินแต่ข่าวไม่ดีอ่ะ มันก็มีแต่ข่าวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เรื่องของยอดผู้เสียชีวิตอัปเดตกันมาทุกวัน ส่งผลต่อจิตใจแล้วก็มีความเครียดค่ะ กว่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ใช้เวลานานกว่า สอง เดือนเลยนะคะ ก็ต้องหันไปพึ่งธรรมะนั่งสมาธิค่ะ
จู่ๆจู่ๆทำงานอยู่เจ็ดวันแล้วก็แล้วก็อยู่ๆไม่มีงานเลยก็แบบอ้าว ยังไงดีไปไม่เป็นอะไรเงี้ยครับเราเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆอ่ะอยากทำงานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบจิตตกไปนิดนึงอ่ะอยากแบบเอออยากทำงานอ่ะแล้วมันมันก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องของสถานการณ์โควิดเนาะมีการพึ่งธรรมะ นะครับมันอาจจะฟังดูดูดูแบบโบราณเนาะแต่ผมรู้สึกว่าธรรมะช่วยได้นะ ก็มีการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือไม่ก็บางที ผมก็เช่าพระแขวนพระในสิ่งที่ตัวเองแบบ เขาเรียกว่าศรัทธามันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจมันทำให้เราไม่โล่ง
สำหรับช่วงที่ผ่านมาบทเรียนสำคัญของนักแสดงหนุ่มนะคะ คือการเป็นดาราเนี่ยไม่ได้มั่นคงอย่างที่หลายๆคนคิดค่ะ เพราะนอกจากจะมีอายุงานมาเกี่ยวข้องในการรับบทต่างๆแล้วนะคะ โรคระบาดเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวแปรเลยนะคะ เพราะว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ควบคุมไม่ได้เข้ามาอีกในอนาคต คนเป็นดารานักแสดงนี่ก็ต้องมีอาชีพเสริม แล้วก็มีแผนสำรองกันเสมอค่ะ
ก็มีคิดนะครับว่าเป็นดารามันอาจจะต้องมีอาชีพแต่ว่าก็มองไม่ออกอยู่ดีนะอาจจะบางคนอาจจะบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมีต้องหาอะไรเสริมอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเองเนี่ยอาจจะทำงานมองอยู่แค่ด้านเดียวจริงๆว่าว่าอยากเอ่ออยากเล่นละครอยากเป็นอยากเป็นนักแสดงเงี้ยก็เลยไม่ได้มองอย่างอื่นไว้เลยครับก็ก็วอนแล้วกันวอนผู้จัดช่อง ThaiPBS นะครับ <laughs> ถ้าเกิดมีละครเรื่องไหนว่างๆเนี่ยไนกี้พร้อมนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ
จริงๆก็เคยเล่นละครกับ ThaiPBS เหมือนกันนะคุณไนกี้เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่จ้ะ
ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยไนกี้เขาก็เป็นนักแสดงอิสระไม่มีสังกัดค่ายทำให้เรียนรู้หลายๆอย่างค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการตัดสินใจที่สามารถจะทำได้เลยนะคะ หากมีคิวงานยังว่างอยู่ไม่ชนกับงานที่รับไว้ก่อนหน้านี้ แล้วหากช่วงไหนนะคะมีงานแน่นก็จะต้องมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องมีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะ